สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้บรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยดีใจหลายค่ะ ฝนตกลงมาปล่อยๆ น้ำป้าก็ยังไม่ไหลนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ป้าก็ รดเป็นบางส่วนนะคะ เป็นต้นไม้ที่ป้าลงดินใหม่ๆนะคะ ส่วนที่คุณ FC มองเห็นนี่ป้าก็ยังไม่ได้รดนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาปล่อยๆอยู่นะคะ บรรยากาศ เป็นตะนอนเว้นแถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าก็จะมานี่นะคะ จะมาพรวนดินนี่นะคะ นี่นะคะ ป้าก็พรวนเป็นบางส่วนแล้วนะคะ พรวนดินแล้วก็จะเอามูลไก่ลงนะคะ ก็เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมแบ่งนะคะ นี่นะคะ ต้นหอมแบ่ง ต้นหอมแบ่งนี่คือเป็นต้นหอมที่เอาเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดนะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็ได้ขอจากเพื่อนบ้านนะคะ ขอซื้อนะคะ20 บาทนะคะ มาปลูกนะคะ ก็ได้แปลงใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ที่คุณ FC มองเห็นเนี่ยนะคะ เขาไม่เอาตังค์นะคะ แต่ป้าอรก็มีน้ำใจกับเขาเนาะเขาก็แบ่งให้เราเราก็ ให้เขาไป20 บาทนะคะ ฝนตกไปปล่อย บ่ฮ้อนเลยมื้อนี้น้ำก็บ่ทันได้ไหล เวลาประมาณขนาดนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วเด้อค่ะเด้อ5 โมงเช้าแล้ว เบิ่งในแดด อีเกื้องกำลังออกมา แต่กะเม็ดฝนกระโดนหน้าผากเปาะเปาะเปาะอยู่ เม็ดฝนเปาะแปะเปาะแปะ นี่นะคะ ป้ากะสิพรวนดินเนี่ยนะคะ ดินก็ยังซุ่มๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้ายังไม่ได้หดเด้เนี่ย มาค่ะทุกคนมาพรวนดินต้นหอมกับป้านะคะ กวนแล้วก็จะเอามูลไก่มาลงนะคะ แล้วก็จะเอาฟางกบ วันนี้ไม่แดด ไม่แดดไม่ร้อนนะคะ ใบยูคานี่ร่วงใส่ไม่งามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าก็ต้องเก็บออกนะคะ ป้าว่าสาเหตุที่ผักป้าไม่งามก็เพราะปลูกอยู่ใต้ต้นยูคาแน่ๆเลยนะคะ ใบมันร่วงโดนแล้วมันไม่งามพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรคิดนะคะ คิดว่านะคะ ป้าก็จะพรวนของป้าไปจนกว่าจะเสร็จนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่มูลไก่นะคะ ทีนี้ย่าพาสั่งให้ใส่แกบนะคะ ให้ใส่แกบเน่านะคะ แกบดำนะคะ ป้าก็เลยต้องทำตามที่ย่าพาสั่งนะคะ แกบที่ป้าอรไปเอามาวันนั้นนะคะ กับย่าพานะคะ ก็เอามาโป้ยๆใส่นะคะ แปลงผัก วันนั้นเอามา 7 ศอก ก็มีมูลวัวด้วย แล้วก็แกบ แกบดำ แกบเน่า ป้าก็จะทำของป้าไปอย่างนี้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ